คำพูดของแจ็คหม่านะ คนจนเอาใจยากสุด เดี๋ยวจะพูดความหมายนี้ให้ฟัง คำว่าคนจนเอาใจยากสุด ลิเมย์ไม่ได้บูลลี่คนจน หรือไม่ได้ดูถูกคนจน ลิเมย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เกิดมาในฐานะยากจน แต่คำว่าคนจนในที่นี้ของแจ็คหม่า หมายถึงว่าให้ทำอะไรก็ไม่ทำ ให้เรียนรู้ก็ไม่เรียนรู้ ให้ฝึกให้ทดลองก็ไม่ทำอะไร รอรับเงิน โทษโชคชะตา ถึงแม้เขาเจอคนที่ดีที่จะยกเขาขึ้น แต่เขาบอกกับตัวเองว่า ไม่อะ คนอย่างฉันคงทำไม่ได้ เธอมันเก่ง ฉันเรียนมาน้อย ฉันทำไม่ได้หรอก ต่อให้เขามีโอกาสที่คนจะหยิบยื่นให้ เขาก็เลือกที่จะกลับไปอยู่จุดเดิม เขาก็เลือกที่จะไม่เอา มันเป็นเพราะทัศนคติของเขา หนูเก็ตไหมลูก ความจนมันไม่ใช่เชื้อโรคที่จะรักษาไม่หาย แต่ทัศนคติยากจน ทัศนคติไม่พัฒนา ทัศนคติไม่เห็นคุณค่าตัวเอง นี่แหละทัศนคติความยากจนที่แท้จริง ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ รักษาได้ด้วยทัศนคติ ด้วยมุมมอง ด้วยแนวคิด ด้วยการเรียนรู้